สวัสดีจ้า สาวทิลีมาสวัสดีอีกรอบจ้า สวัสดีจ้า เบิ่งเด้อจ้าเรือ อันเรือนี่เป็นเรือนอนนะเป็นแบบเรือบ้านนะจ้ะ โทษเด้อจ้าเสียงดังเฮาอยู่ข้างนอกจ้ะ มันเป็นเรือบ้านจ้ะเรือบ้าน พวกที่เขามีเรือบ้านที่เขาไปจอดหม้องหั้นจอดหม้องนี้ ที่เขา ไป holiday ไปเป็นวันหยุดจ้ะ อืม จอดไว้จอดบักหลายหนึ่งจ้ะอยู่นี่ ท่าเรือ เขาพากันมาจอดเที่ยว เห็นบ่จ้า วิวบ้านก็สวยสวย นี่จ้ะตรงเนี้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซื้อ แต่เขาบ่ทันได้เปิดจองจ้ะมันบ่ทันได้อันนั้น ช่วงโควิดจักเขาเฮ็ดงานบ่ดอกจ้ะ อ่า จากคลิปสั้นๆ เอามาเอา เอาวิว Amsterdam เอาเรือบ้านมาให้เบิ่งจ้ะเรือบ้าน กินนอนนี่ งามบ่จ้ะ อยากได้จักอันคันบ่จ้า <laughs> อยากได้จักลำบ่จ้ะเรือบ้าน เออเรือบ้านจ้ะ เป็นตาอั่นมีเดะเนาะเราไปเที่ยวไสเราค่ำหม้องใดเราก็จอดหม้องหั้น คือเป็นตาม่วนจ้ะ แต่คือสิบ่มีโอกาสนำเขาดอก เพราะว่ามันแพงจ้าแพง เรือบ้านแพงจ้า งามบ่จ้า นั่นก็แฟลตคอนโด เขากำลังสร้างใหม่ก็มี งามบ่จ้า Amsterdam อันนี้มุมอีกมุมหนึ่งของอัน Amsterdam จ้า ตรงใกล้ใกล้ๆกับไอ้เซ็นทรัลเลยจ้ะใกล้ๆกับสถานีรถไฟจ้ะ ต้นไม้เราก็ใบร่วงหมดแล้วจ้า ใบร่วงหมดแล้ว มีแต่จะหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้หนาวหนาวหนาว หนาวแล้วก็หนาว ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่เข้ามาชมจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวเทอรี่นำด้วยจ้าสวัสดีจ้า